ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น Shiba Inu ได้กลับมาเป็นสีเขียวโดยเพิ่มขึ้นมา 500% จากวันก่อนหน้า เนื่องจากชิบะหลายล้านตัวได้ถูกส่งไปยังที่อยู่ในการเผาไหม้ ตามข้อมูลจากชิบะ burn โทเค็น Shiba Inu ทั้งหมด 564,273,572 รายการได้ถูกเผาใน 88 ธุรกรรมในช่วง 7 วันที่ผ่านมาซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆประมาณ 4,425 ดอลลาร์ อัตราการเผาไหม้รายสัปดาห์ได้ลดลงมา 74% ตามกราฟที่โพสต์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีโทเค็นชิบะจำนวน 135,851,937 รายการที่ถูกเผาใน 11 ธุรกรรมส่งผลให้อัตราการเผาไหม้รายวันนั้นเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 500% ในการอัปเดตครั้งล่าสุดหัวหน้าทีมนักพัฒนา Shiba Inu อย่าง Shytoshi Kusama ได้แจ้งให้ทราบว่า WBO ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วและผู้พัฒนา Shiba Inu จะมีการประกาศในเร็วๆนี้ในโพสต์ของแอป X ลูเซียสมาชิกในทีม Shiba Inu ได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ WBO ซึ่งย่อมาจาก Lab Bo WBO เป็นโทเค็นที่ใช้ในชิบะเหลี่ยมซึ่งเป็นตัวแทนของเหรียญโบในรูปแบบมาตรฐานที่เข้ากันได้กับสัญญาอัจฉริยะของเครือข่ายชิบะเหลี่ยมและแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจหรือ DApp WBO ปรับปรุงความให้เข้ากันได้ของโบกับโทเค็นและ DApp อื่นๆบนเครือข่ายของชิบะเลียมผู้ใช้สามารถรวมโทเค็นโบลงใน WBO ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถตอบโต้กับโปรโตคอล DeFi การเงินแบบกระจายอำนาจต่างๆและกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตแบบกระจายอำนาจ DEX ได้อย่างราบรื่นซึ่งอาจต้องใช้โทเค็นในรูปแบบมาตรฐานและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 777 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 0.89% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญอย่างตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นได้กลับเข้าสู่ตลาดหมีอีกครั้งในฝากฝั่งของตัว Snapper เองสัญญาณของนัก Day Trade หรือเทรดสายสั้นตอนนี้เหรียญนั้นยังคงเป็นแนวโน้มที่จะเป็นเทรนขาลงในฝากฝั่งของตัว MCDX เองตอนนี้สัญญาณของเหล่านักเก็งกำไรที่เข้ามาเก็งกำไรในเหรียญ Shiba Inu นั้นไม่ปรากฏสัญญาณขึ้นมาเลยโดยรวมแล้วทางเทคนิคตอนนี้ Shiba Inu ยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรงและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ